ข้อที่ 36 นะครับ ข้อที่ 36 ใช่ไหมครับ ก็เป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ใช่ไหมครับ เป็นการเคลื่อนที่แบบสั่นกลับไปกลับมาซ้ำที่เดิม จะเป็นการแบบลูกตุ้ม pendulum หรือการเคลื่อนที่ของสปริงก็ได้ใช่ไหมครับ เคลื่อนที่กลับไปกลับมาซ้ำที่เดิมแบบนี้จะเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ข้อที่ 36 เขาเลยถามเราว่า ตัววัตถุมวลใช่ไหมครับ วัตถุมวล 0.2 กิโลกรัมเนี่ยครับ มันมีการสั่นใช่ไหมครับ มีการสั่น vibration สั่นไปมาใช่ไหมครับ ในแนวนอนใช่ไหมครับ ในแนวนอน แล้วก็บอกว่าแรงเสียดทานตัวนี้ก็ค่อนข้างน้อยใช่ไหมครับ แรงเสียดทานที่ระหว่างที่อยู่บนโต๊ะนะครับ น้อยก็เหมือนตัดทิ้งไปไม่ต้องคิดได้ใช่ไหมครับนั้นเขาบอกว่าสปริงมีค่าคงที่หรือมีค่าคงตัวใช่ไหมครับ 545 นิวตันต่อเมตรใช่ไหมครับเขาบอกว่าสปริงตัวนี้นะครับ ถ้ามันยืดออกใช่ไหมครับ ยืดออกไปจนที่ 4.5 เซนติเมตรตัวนี้นะครับ จากที่มันสมดุลอยู่ แล้วก็ยืดออกไปจนมีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ ระยะยืดเพิ่มขึ้นเป็น 4.5 เซนติเมตรจากจุดเริ่มต้นนะครับ จากจุดเริ่มต้นของเขานะครับ จากนั้นเมื่อยืดไปได้ 4.5 เซนเขาทำการปล่อยใช่ไหมครับ สปริงก็จะมีการสั่นกลับมา เขาเลยบอกว่า ให้เราหาใช่ไหมครับ determine ให้หาความเร็วใช่ไหมครับ ความเร็วของสปริง เมื่อสปริงตัวนั้นนะครับ อยู่ที่ระยะการกระจัด 2.5 เซนติเมตรใช่ไหมครับเขาบอกว่าให้หาความเร็วเนาะ speed ของวัตถุเมื่อสปริงหรือวัตถุนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งการกระจัด 2.5 เซนนะครับโอเค ลักษณะข้อนี้มันก็จะคล้ายกับตัวที่เป็นแนวภาษาไทยที่ผมเคยให้พี่ๆดู ถ้าผมวาดรูปออกมาใช่ไหมครับวาดรูปออกมาครับ มันก็จะมีอยู่ในแนว 3 แนว ผมจะขอวาดออกมาเป็น3ตัวให้พี่ๆดูนะครับ ก็คืออันแรกก็คือกรณีที่มันอยู่ในระดับสมดุล ก็คือยังไม่เกิดการยืดหรือหดใช่ไหมครับ ยังไม่เกิดการยืดหรือหดนี่ผมให้วัตถุมวล m อยู่ตรงนี้ ณ ตำแหน่งนี้นะครับ มันคือตำแหน่งที่ x เป็น 0 ก็คือตำแหน่งที่ไม่มีการยืดหรือหด x เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ x เท่ากับ 0หลังจากนั้นเขาบอกว่าถ้าทำการยืดใช่ไหมครับ ยืดออกไปเนาะ ยืดออกไปจนมันมีความยาวใช่ไหมครับ มีความยาวเป็น 4.5 เซนติเมตรใช่ไหมครับ ณ ตำแหน่งนี้นะครับเขาบอกว่าให้เริ่มปล่อยใช่ไหมครับสมมติผมบอกว่ายืดออกไปนะครับ เมื่อเกิดยืดออกไปใช่ไหมครับ สปริงก็จะยืดใช่ไหมครับ ออกจากตำแหน่งสมดุลนี่วัตถุมวล m ของผมนะครับ วัตถุมวล m ตำแหน่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปจากตำแหน่งเริ่มต้นนี่ครับเขาบอกว่ามันคือ 4.50 เซนติเมตรนะครับ 4.50 เซนติเมตรนี่ครับ ตำแหน่งนี้เขาบอกว่าเป็นตำแหน่งที่เริ่มใช่ไหมครับ จากตำแหน่งที่ให้มันเริ่มปล่อยก็คือเป็นตำแหน่งที่ความเร็วเป็น0ใช่ไหมครับ ตำแหน่งนี้เมื่อยืดออกมาจากตำแหน่งสมดุล พูดง่ายก็คือตำแหน่ง 4.5 เซนติเมตรเป็นตำแหน่งแม็กซิมัมของมันนะครับ ที่ยืดออกได้มากสุด ดังนั้นหมายความว่าตำแหน่งนี้ความเร็วเป็น0ใช่ไหมครับเนาะเริ่มจากหยุดนิ่งใช่ไหมครับ จากหยุดนิ่ง ปรากฏว่าเขาให้หาความเร็วใช่ไหมครับ ความเร็วที่สปริงตัวนี้นะครับ มันสั่นกลับมาพูดง่ายก็คือยืดออกมาได้แค่ ที่ตำแหน่ง 2.5 เซน นี่ครับ เขาถามหาความเร็วที่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับว่า v ณตำแหน่งนี้นะครับเป็นเท่าไหร่นะครับถามหาความเร็วณตำแหน่งนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ตำแหน่งที่มันมีการยืดใช่ไหมครับยืดออกมาจากตำแหน่งสมดุลนะครับคือ 2.25 เซนติเมตร อย่างที่ผมเคยสรุปไว้ใช่ไหมครับว่าถ้ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ใช่ไหมครับ ให้พี่ๆลองดูก่อนว่าโจทย์มันนะครับอยู่ในรูปของสปริงเป็นสปริงหรือเป็นรูปตุ้มนาฬิกาหรือเป็นเพนดูลัมนะครับถ้ามันเป็นสปริงใช่ไหมครับถ้าเป็นสปริงสมการที่พี่ๆจะใช้นะครับก็คือ 2t เท่ากับ2 พายคูณกับ m ส่วน k ใช่ไหมครับ m ส่วน k นะครับ2 พายเท่ากับ t เท่ากับ2 พายคูณอยู่กับรากที่2ของ m ส่วน k m คือมวลวัตถุ k คือค่าคงที่ของสปริง สมการ t ตัวนี้คือเวลาที่เคลื่อนที่ได้ครบ1รอบนะครับจะเป็นสปริงที่วางตัวในแนวราบ horizontal หรือตัวในแนวดิ่งก็ได้นะครับมันคือสมการเดียวกันที่เราใช้คือ t เท่ากับ2 พายคูณกับ root m ส่วน k แต่ข้อนี้นะครับก็ถามหาความเร็วที่ตำแหน่ง 2.25 ใช่ไหมครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั้นสมการที่ผมจะใช้หาความเร็วใช่ไหมครับหาความเร็วผมก็จะหาได้จากสมการ v ใช่ไหมครับที่ผมสรุปให้ v เท่ากับโอเมก้าอยู่ในรากที่2ของ a กำลัง2ลบ x กำลัง2ใช่ไหมครับ a ก็คือตำแหน่ง amplitude คือตำแหน่งที่มันไปได้ maximum ตำแหน่งสูงสุดของมันแล้วนะครับลบกับ x ก็คือตำแหน่งที่เราต้องการหาใช่ไหมครับนั้น โอเมก้าโจทย์ไม่ได้ให้มาใช่ไหมครับโจทย์ไม่ได้ให้โอเมก้าหรืออัตราเร็วเชิงมุมมาใช่ไหมครับ แต่เรารู้ว่าความสัมพันธ์ของตัวโอเมก้านะครับตัวโอเมก้ามันสัมพันธ์กับ2พายส่วน t นะครับตัวโอเมก้ามันเท่ากับ2พายส่วน t นะครับ2พายส่วน t ดังนั้นโอเมก้าของผมก็จะมีค่าเท่ากับ2พายส่วนด้วย2พายส่วนด้วย t ใช่ไหมครับ2พายส่วนด้วย t ซึ่ง t ของผมก็คือ2พายคูณอยู่กับรากที่2ของ m ส่วน k ใช่ไหมครับ2พายคูณกับรากที่2ของ m ส่วน k ใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้คูณอยู่กับรากที่2ของ a กำลัง2ลบกับ x กำลัง2ใช่ไหมครับ2พายตัด2พายได้ใช่ไหมครับดังนั้น ของผมก็จะเหลือรากที่2ของ k ส่วน m ต้องกลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมครับคูณอยู่กับรากที่2ของ a กำลัง2ลบ x กำลัง2ใช่ไหมครับ ที่เหลือก็แทนค่าเข้าไปใช่ไหมครับก็จะได้คำตอบเพราะว่าโจทย์ให้ตัว k มาแล้วใช่ไหมครับตัว k โจทย์ให้มา545ใช่ไหมครับ545นิวตันต่อเมตรหารด้วยมวลให้มาเป็น 0.2 ให้มาเป็น 0.2 ใช่ไหมมันรากที่2ผมขอรวมเลยนะครับเอาเข้าไปอยู่ด้วยกันเลย ก็จะมีค่าเท่ากับคูณอยู่กับ a กำลัง2 a ก็คือ maximum ของมันใช่ไหมครับตัว 4.5 เซนแต่ว่าเราต้องใช้หน่วยเป็นเมตรนะครับมันก็คือ 0.045 หรือ 4.5 คูณ 10 กำลังลบ2ทั้งหมดนี้ต้องกำลัง2ใช่ไหมครับลบกับ 2.25 เซนก็คือหาร100นะครับหรือ 2.25 คูณ 10 กำลังลบ2ทั้งหมดต้องกำลัง2อยู่ใช่ไหมครับ พี่ๆก็คำนวณเลขออกมานะครับคำนวณออกมาก็จะได้ประมาณ เอา545หาร 0.2 ใช่ไหมครับพี่ๆก็จะได้ประมาณ200 2,000นะครับ2,725ใช่ไหมครับ คูณอยู่กับตัวที่เราทำกันในวงเล็บแล้วนะครับจะมีค่าประมาณ 15.2 คูณ 10 กำลังลบ4ใช่ไหมครับอยู่ในรากที่2หลังจากนั้นพี่ๆก็คำนวณเลขออกมาจะมีค่าประมาณ 4.142 นะครับประมาณนี้ใช่ครับซึ่งรากที่2ของ4กว่าๆก็ประมาณ 2.03 เมตรต่อวินาทีนะครับนี่คือลักษณะการหาความเร็วเมื่อการกระจัดที่ยังไม่ใช่แม็กซิมัมนะครับจริงๆตัวในรากที่2จะเป็นเดลต้า x ก็ได้นะครับเป็นเดลต้า x ทั้งหมดกำลัง2ก็ได้ก็คือผลต่างของ 4.5 กับ 2.5 นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เป็นเดลต้าก็ได้แต่ผมเขียนเป็น x 2ลบ x ทั้งหมด x กำลัง a กำลัง2ลบ x กำลัง2ใช่ไหมครับก็จะประมาณนี้นี่คือข้อที่36ใช่ไหมครับซึ่งโจทย์ต้องการสิ่งที่ผมเอาข้อ36มาให้ก็คืออยากให้พี่ๆจำไว้ว่าถ้ามันเป็นสปริงนะครับมันจะหาได้จาก t เท่ากับ2 พายคูณกับรากที่2ของ m ส่วน k นะครับกรณีที่เป็นสปริงจะเป็นสปริงที่วางตัวในแนวราบหรือแนวดิ่งก็ได้ครับพี่ๆก็ใช้ t เท่ากับ2 พายรากที่2ของ m ส่วน t ส่วน k โดยที่ t คือเวลาที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบ1รอบนะครับ นี่คือข้อ36ครับ